นี่คือด้ามจับหินเจียแบบเก่านะครับ คุณคิดดูนะครับ นี่มือเรานะครับ ห่างจากใบหินเจียประมาณสองเซนเองนะครับ จะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าเปลี่ยนมาใช้แบบนี้นะครับ เป็นมือจับหินเจียด้ามจับหินเจียแบบขาคู่นะครับ นี่นะครับ มือเราจะอยู่ด้านบนนะครับ ห่างจากใบหินเจียเยอะเลยนะครับ นี่ทำให้การทำงานของเราปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่จับมั่นคงแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ กันสะบัดได้ดีกว่านะครับ นี่นะครับ นะฮะ แล้วจับไม่เมื่อยมือนะครับ เจียนานๆก็ไม่ปวดมือนะครับ บางทีอ่าอย่างอย่างเงี้ยนะครับ มันปวดมือนะครับ แล้วก็มันใบตัดมันใกล้ใกล้มือเราเกินไปนะครับ เกิดใบแตกใบอะไรมาก็อาจจะทำให้อ่าเกิดอันตรายต่อมือเราได้นะครับนี่นะฮะแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้แบบนี้นะครับ เป็นอ่ามือจับแบบขาคู่นะครับด้ามจับแบบขาคู่แบบนี้นะครับ ในกล่องก็จะมีด้ามจับแล้วก็มีน็อตให้สองตัวนะครับ แล้วก็ประแจหกเหลี่ยมให้มาขันอีกนะครับแล้วก็ ถอดตัวเก่าออกแล้วก็ใส่น็อตสองข้างนี่นะแล้วก็ปรับระดับให้ ระดับที่เราถนัดนะครับ แล้วก็อัดน็อตให้แน่นแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับ ใช้แบบนี้ปลอดภัยกว่าเยอะเลยครับ